ไอ้ปล้อง JR ไม่ได้ใส่ตะกั่วไม่ได้ใส่กิฟไม่ใส่เหี้ยอะไรเลย งานปลาคลอง เหี้ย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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ด้วย เราจะมาเล่นเป็นไอ้ปล้อง JR กับงานปลาคลอง ไอ้ปล้อง JR แบบไม่ได้ใส่ตะกั่วไม่ได้ใส่กิฟไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยเพราะว่าผมลองใส่กิฟแล้วปากมันฉีกบ่อยมาก ก็เลยลองถอดกิฟดู น้ำใสมากนะวันนี้ โคตรจะใสเลย ถึงแม้ ก้นไอ้นี่ ถึงแม้ตรงพื้นมันจะดำไปหน่อยจริงๆมันเป็นเลนหมดเลยนะ ตรงเนี้ย ดูดิ ปลาใหม่มันจะเข้ามาหรือเปล่า มันมีปลาใหม่เข้ามาหรือเปล่าถ้าปลาเก่ามันไม่ค่อยเอาหรอก มันรู้ action เหยื่อแล้ว อาจจะอยู่ในนะเพราะว่า แถวนี้น้ำมันใสแล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมาใสใสกว่าปกติอีกอะ นี่ อันนี้คือโคตรใสเลยอะ กัด หัวใจกูจะวายอีกแล้ว แม่งเอ้ยชาร์จเหยื่อสักหัวใจกูจะวายหาย กูตียังไม่ถึง5ไม้เลย กูได้เหรอ คนเหี้ยอะไรแม่งเก่งชิบหายเลยยัดแม่ เห็นไหมน้ำมันใสน้ำมันใสอันนี้คือจริงๆแล้วไม่ได้เก่งอะไรแค่ จับจังหวะถูกว่าน้ำมันใส นะเราขออนุญาตเซตทรงเหยื่อใหม่ก่อน โชคดีที่ว่าเราไม่ได้ใส่กิฟใส่อะไรมาเลยเหยื่อมันเลยลูดขึ้นมาด้านบนแล้วมันก็ไม่ขาด นี่แหละคือข้อดีของมัน เจอ ตัวใหญ่เลย ไซส์เป็นโลเลยตัวนี้ กัดไปละกัดไปละกัดไปละเชี่ยคาย มือเดียว ก็เปรี้ยวได้โว้ย เอ้ยโดน เกี่ยววะเกี่ยวกับไอ้ สายด้านล่าง กว่าจะได้ตามตื้อตั้งนาน ไซโลอีกแล้ว เดี๋ยวนะ มันกัดยังไง มันกัดยังไงของมันวะ โห มันกัดเอาไอ้นี่ไปด้วยเลย ตัวนี้จะปล่อยนะ ไซโลนะตัวนี้ไซโล ตื้อเอาจนได้โอเคปล่อยมันไป อย่าไปกินของใครอีกนะมึง เหี้ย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 อุ้ย เชี่ย โอ้ โหใช่แค่ไฟ ตัวเหี้ย ควันมันขึ้นแปลกๆว่ะ ไม่อยู่ตามนี้หรือเปล่าวะ กัดกูสะดุ้งเลย อยู่จริงด้วย ยังไม่หยุด หยุดละ ยังอยู่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ด้วย กัดดังตบเลยโอ้ โหทุกคน เฮ้ยอันนี้ใหญ่สุดเลยใหญ่สุดเท่าที่เคยได้มาเลย โอ้ โห กัดแบบสะดุ้งเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดูดิดูดิทุกคน เนี่ย โอ้ โอ้แม่เจ้าโว้ย ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มาก ทุกคน